สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 626 กันแล้วนะคะพี่ๆ
วันนี้นะคะมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 19 รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นวันนี้ท่านใดสนใจหมายเลข4แจ้งปิดหมายเลข4เข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อทวดตัวทอใต้ฐานนะคะพี่เนื้อเปียกทองค่ะ องค์สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับพี่ๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังหนังสือค่ะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขที่8ค่ะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานนะคะพี่องค์งามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสายเก็บหลวงปู่โตอยากให้ได้องค์นี้กันไปนะคะพี่ด้านหลังพี่ๆดูนะคะ เป็นหลังยันดวงเนื้อเป็นคราบเป็นองค์สวยครบสูตรเลยนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขที่ 12 ค่ะ รายการนี้ก็เป็นชุดชานหมากของหลวงพ่อเงินนะคะ บางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะพี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้าน ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะรายการที่1นะคะ ขอเปิดด้วยเป็นพระชุดของขวัญปีใหม่ค่ะพี่ๆหลวงพ่อโตก้าวหน้านะคะ ท่านใดนะคะสนใจศรัทธานำไปเป็นของฝากได้นะคะ ที่ระลึกให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณท่านเคารพได้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ หลวงพ่อโตก้าวหน้าค่ะ เป็นพระเนื้อผงทั้งหมดเลยนะคะ รวมพุทธคุณของหลวงพ่อนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เนื้อหามวลสารดีเป็นพระเนื้อผงขาวงดงามมากๆเลยนะคะ ไม่บิ่นไม่แตกหักใดๆทั้งสิ้นค่ะ 9 องค์แบบนี้นะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธาสนใจนะคะ อยากเช่าบูชาเก็บไว้ศึกษาไว้นะคะ ปล่อยให้เลยนะคะ 9 องค์แบบนี้ที่ 550 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ550 บาทเท่านั้นนะคะ ให้พี่ๆได้เก็บกันนะคะนี่ค่ะองค์นี้ก็จะเป็นนะคะ พระสมเด็จนะคะ ใบโพนะคะพี่เป็นปกโพนะคะ งดงามมากๆค่ะ นี่ค่ะฐานท่านสูงนะคะ อกท่านเต็มนะคะเศียรแหลมๆทะลุซุ้มเลยนะคะ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะพี่9องค์แบบนี้วันนี้ปล่อยให้เลยนะคะที่550 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆด้านหลังนะคะ ก็จะมีอักขระอักษรไว้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะท่านใดสนใจรับชุดนี้ปล่อยให้เลยนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆมากันต่อค่ะที่หมายเลข2ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดบพิตรมุกนะคะพี่วัดเชิงเลนกรุงเทพค่ะเหรียญเป็นเหรียญเนื้อเปียกทองนะคะ รายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะเนื้อเปียกทองค่ะมาพร้อมหัวห่วงเดิมๆเลยนะคะหน้าเหรียญท่านสวยมากๆเลยค่ะท่านจะได้รับพร้อมกล่องหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดนะคะท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้น้องยินดีมากๆเลยนะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้ที่400 บาทเท่านั้นค่ะท่านใดเห็นแล้วชอบเห็นแล้วศรัทธานะคะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข3ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระพุทโธน้อยนะคะคุณแม่ชีบุญเรือนค่ะวัดอาวุธวิกสิตารามกรุงเทพมหานครนะคะพี่เป็นพระเนื้อผงค่ะ คุณแม่ชีบุญเรือนนะคะเก็บได้เก็บนะคะพี่ได้ไปถึง3องค์ด้วยกันวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะองค์นี้ก็จะเป็นพระผงนะคะ คุณแม่ชีบุญเรือนค่ะพี่ๆนี่ค่ะแม่ชีบุญเรือนนะคะสวยมากๆค่ะ3องค์แบบนี้พี่ๆรับไปเลยนะคะวันนี้แบ่งปันนะคะมีเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะท่านใดได้องค์นี้ไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะพี่นี่ค่ะแม่ชีบุญเรือนท่านเด่นเรื่องค้าขายนะคะพี่ๆควรมีเก็บไว้นะคะ เงินทองนะคะพี่ด้านหลังนะคะชุดนี้ท่านได้รับปล่อยให้เลยที่400 บาทเท่านั้นนะคะ3องค์ค่ะพี่ๆ400 บาทเท่านั้นนะคะคุณแม่ชีบุญเรือนค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข4ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อขออภัยด้วยนะคะพี่เป็นหลวงพ่อทวดตัวทอใต้ฐานหลังหนังสือเนื้อเปียกทองนะคะท่านใดที่พลาดใน EP ก่อนๆนะคะองค์นี้สวยงดงามเช่นกันนะคะพี่ฐานดอกบัว2ชั้นนะคะตัวทอเห็นตัวทอใต้ฐานกันไหมคะ นี่ค่ะเป็นพิมพ์ที่นิยมเก็บกันมากๆเลยนะคะเนื้อเปียกทองทั้งองค์ค่ะพี่องค์นี้นะคะเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะนี่ค่ะเลี่ยมกรอบให้หนาๆเลยนะคะองค์งามจริงๆค่ะพี่ๆได้รับองค์พระพอพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เป็นหลังหนังสือนะคะท่านใดรับองค์นี้นะคะน้องปล่อยแบ่งปันให้นะคะที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข5ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเม็ด องค์นี้นะคะเป็นของหลวงพ่อแช่มนะคะพี่ๆขออภัยด้วยนะคะเป็นของหลวงพ่อแช่มนะคะวัดคลอง ภูเก็ตนะคะ เป็นขออภัยด้วยนะคะเป็นหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะพี่หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ นี่ค่ะเนื้อท่านชัดนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดท่านใดสนใจองค์นี้แบ่งปันให้ที่400 บาทค่ะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบให้กับพี่ๆเลยนะคะ ภูเก็ตนะคะพี่ๆนี่ค่ะอยู่ภูเก็ตนะคะ หลวงพ่อแช่มองค์นี้นะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข6ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการาม เป็นเนื้อกระไหลทองค่ะพี่ๆพ่อกันนะคะพญาตการามอยุธยาค่ะหน้าเหรียญท่านสวยนะคะ เนื้อกระไหลทองนะคะ ท่านใดรับแบ่งปันให้ที่400 บาทค่ะ400 บาทนะคะพี่วันนี้เอาให้ทันกันนะคะ ไม่รอช้านะคะ ท่านใดตะไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะนี่ค่ะเลี่ยมกันน้ำให้กับพี่ๆเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข7ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระกิ่งฐานเรือสำเภานะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบแบบนี้ให้หนาๆเลยนะคะนี่ค่ะไม่ได้เลี่ยมชิดติดองค์พระนะคะพี่ๆเลี่ยมให้หนาๆพร้อมหูห่วงนะคะ เป็นพระกิ่งร5ค่ะ พระกิ่งร5ฐานเรือสำเภานะคะ แบ่งปันให้ค่ะพี่ๆที่400 บาทค่ะ400 บาทนะคะ ใต้ฐานตรงนี้นะคะ อักขระไว้ว่าเป็นพระกิ่งปวเรศร5ค่ะ เป็นฐานเรือสำเภางดงามเลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข8ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีเป็นจัมโบ้รุ่นที่2นั่นเองค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานใต้ฐานฝังตะกรุดเต็ม1ดอกนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ องค์ใหญ่แบบนี้งดงามแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะพี่ ด้านหลังนะคะพี่ๆดูเนื้อปิ้นคราบปิ้นองค์สวยครบสูตรเลยนะคะ ได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ องค์นี้น้องปล่อยแบ่งปันให้เลยที่600 บาทค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข9ค่ะ รายการนี้เป็นพระปิดตากนกข้างของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่ๆลายกนกข้างซ้ายขวาท่านชัด องค์นี้เป็นเนื้อผงเกสรค่ะ จะออกสีเหลืองนวลงดงามเลยนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดค่ะ ลายกนกข้างองค์นี้แบ่งปันให้ที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข10ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเช่นกันนะคะพี่องค์นี้เป็นปิดตามหาเสน่ห์นะคะ ปิดตามหาเสน่ห์ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีค่ะพี่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานนะคะ ได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ มหาเสน่ห์องค์นี้แบ่งปันให้ที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข11ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆหลวงพ่อทองมานะคะ เนื้อทองแดงค่ะ นี่ค่ะหน้าตาหลวงพ่อท่านชัดนะคะ ลายเส้นคมงดงามค่ะ หน้าเหรียญท่านเต็มนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาให้กับพี่ๆเลยนะคะ หลวงพ่อทองมาถาวโรนะคะ วัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ แบ่งปันนะคะที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 12 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะพี่ๆอยู่ในชุดเลี่ยมชานหมากเก่านะคะ พี่จะได้รับองค์หล่อโบราณนะคะ แล้วก็รูปภาพเก่าของหลวงพ่อเงินค่ะนี่ค่ะ ด้านในนะคะ ชุดชานหมากก็จะมีผ้ายันสายสิญจน์นะคะ แล้วก็รูปภาพเก่าขาวดำนะคะ ท่านใดรับชุดนี้แบ่งปันให้เลยที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่ด้านหลังมีสายสิญจน์มีผ้ายันนะคะ หลวงพ่อเงินบางคลานพิจิตรนะคะ วันนี้ท่านใดเข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆค่ะพี่ๆมากันต่อค่ะที่หมายเลข 13 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นกาลาแกะนะคะของหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ๆเป็นการาแกะหนุมานอารากาลาแกะนะคะพี่ นี่ค่ะ ด้านหน้ามีคราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มนะคะการาแกะค่ะ รายการนี้แบ่งปันให้เลยนะคะที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะพี่หากวันนี้ท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการมีราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้แน่นอนค่ะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะพี่ๆนี่ค่ะสนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 14 ค่ะ รายการนี้ขอปล่อยคู่ให้กับพี่ๆเลยนะคะ เป็นพระกุค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระกุลพบุรีนะคะ เป็นพระปางเปิดโลก2องค์ค่ะ เป็นขดลวดแบบโบราณนะคะ คนสมัยก่อนเขาชอบขดลวดกันนะคะพี่นี่ค่ะ วันนี้ปล่อยคู่นี้ให้เลยนะคะ ได้รับไปถึง2องค์ค่ะ คู่นี้ปล่อยที่500 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นเนื้อสำริดเงินด้วยนะคะพี่ๆดูค่ะถักลวดสมัยก่อนงดงามมากๆเลยนะคะ เป็นพระปางเปิดโลกนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นพระปางองค์ยืนนะคะ ประทานพรนะคะสองข้างเลยนะคะ พี่คู่นี้ท่านใดรับนะคะที่500 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข15ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อผงคุกรักนะคะพี่ๆวัดสะพานสูงนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะแบ่งปันให้ที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆพร้อมเลี่ยมพร้อมห่วงค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข16ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะเป็นรุ่นสุดท้ายนะคะ วัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมค่ะพี่ สังเกตเหรียญนะคะ มีรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ เป็นเหรียญพ่อเงินหน้ากากทองมาพร้อมเลี่ยมเลยค่ะ นี่ค่ะรุ่นสุดท้ายนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะเหรียญนี้แบ่งปันให้เลยที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข17ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินเผายอดนิยมอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะ องค์ท่านเต็มเลยนะคะพี่ท่านดูนะคะ เนื้อดินเผายอดนิยมไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ พระซุ้มกอกำแพงเพชรรายการนี้ท่านได้รับแบ่งปันให้ที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข18ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญราชการที่5นะคะพี่เหรียญราชการนะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ บรมราชาธิราชค่ะ เหรียญนี้พร้อมกล่องเดิมๆพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ แบ่งปันให้ค่ะพี่450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเหรียญปราบฮ่อค่ะด้านหลังนะคะเหรียญปราบฮ่อราชการที่5นะคะ400 บาท450 บาทเท่านั้นนะคะพี่450 บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ หมายเลข19ค่ะ ปิดท้ายด้วยเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา เป็นเหรียญปี12ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆหน้ากล่องท่านอักขระท่านชัดเลยนะคะ ท่านใดนะคะสหายหลวงพ่อคูณนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะเหรียญนี้อยากให้ได้รับชมกันนะคะพี่ องค์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ท่านใดได้ไปน้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เหรียญปริสุทธโธนะคะเหรียญพ่อคูณปี12เนื้อทองแดงรมดำค่ะพี่แบ่งปันให้นะคะ450 บาทค่ะ450 บาทท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้ในวันนี้น้องยินดีมากๆเลยนะคะนี่ค่ะด้านหลังนะคะเขียนปี12ค่ะวัดแจงนองในเมืองนครราชสีมาค่ะ450 บาทเท่านั้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญาเพื่อเป็นกำลังใจ ให้หนูหาพระบ้านรายการดีๆมาแบ่งปันคุณท่านอีกนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ ท่านใดว่างในยามเช้าสามารถเข้ามารับชมได้เลยค่ะคุณท่าน รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บราคาแบ่งปันนะคะพี่ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ควรปล่อยให้พลาดนะคะ พี่ๆหากถูกใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ